ฝันเห็นดอกรัก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไว้นะครับ มีปัญหานะครับ และความตึงเครียดรออยู่นะครับ อาจจะทำให้ท่านต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่ยุ่งยากต่างๆนะครับทำให้รู้สึกเหนื่อยใจนะครับ ในการงานท่านต้องระวังความผิดพลาด หรือว่าอาจจะถูกตำหนิในเรื่องงานนะครับ หากต้องประสานงานกับผู้ชายในที่ทำงานก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งไว้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องรอบคอบและยืดหยุ่นให้มากนะครับ เพราะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคนที่ก้าวร้าว แล้วก็ใช้อารมณ์กับท่านนะครับ การเงินก็อาจจะยังมีปัญหาเรื้อรังทำให้ท่านต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ อย่าใช้เงินตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ด้านความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดนะครับ ก็ในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านก็เป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็นคนซีเรียสกับชีวิตนะครับ เป็นคนแข็งที่ไม่ค่อยยอมใครนะครับ ดังนั้นนะครับ หากท่านเป็นคนไม่ยอมใครเช่นกันนะครับ ก็อาจจะคบกันยากสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะลองดูนะครับ ใครจะแข็งใครจะอ่อนก็ต้องลองดูนะครับ แต่แข็งทั้งคู่มันก็ไม่น่าจะไหว ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมากนะครับ คนรอบตัวท่านอาจจะจู้จี้ขี้บ่นกับท่านมากจนเกินไปจนทำให้รู้สึกรำคาญนะครับแล้วก็ตามนะครับ ท่านเองจะต้องควบคุมนะครับ อารมณ์ของท่านให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นอยู่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปวีนแตกใส่เดี๋ยวอนาคตเขาไม่ช่วยเราเดี๋ยวเราจะลำบาก เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับขอให้อดทนไปให้มากนะครับ เรื่องงานนะครับ อาจจะโดนจับผิดจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีแนวโน้มอาจจะเอาผลงานเราเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ บางครั้งท่านอาจจะมีความอึดอัดใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบางคนพยายามที่จะ แข่งพายเรือกันกับเรานะครับ แข่งขันกับเรานะ แต่ว่าบางเพื่อนบางกลุ่มก็จะคอยช่วยเหลือคอยเป็นมิตรอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลใจกับสิ่งต่างๆ มากจนเกินไป ใบที่3ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้ระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกหงอยเหงานะครับ หรือว่ามีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก หวาดระแวง และก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นคนอมทุกข์หรือจมกับความเศร้าความผิดหวังที่เกิดขึ้นมาจนไม่สามารถเปิดใจนะยอมรับหรือมองอะไรใหม่ๆนะครับ ท่านอาจจะมีกรอบจำกัดของตัวท่านเองนะครับ มีความคิดแบบเดิมๆไม่กล้าจะทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับ กลัวจะผิดพลาดแบบที่ผ่านมานะฮะ ท่านจะมีความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้งนะครับ หรือว่าถูกทรยศหักหลังจากคนรอบข้างนะฮะหรือว่าคนใกล้ชิดแม้แต่คนรักนะครับ ตรงนี้ก็ระวังความฟุ้งซ่านของตัวท่านเองที่มากจนเกินไปนะครับ ในช่วงนี้ก็พยายามนะครับอย่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับ หรือว่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป ใบที่4นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะ รู้สึกนะครับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของท่านไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับ มีอุปสรรคในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับ ในเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังอาจมีความผิดพลาดในเนื้องานเกิดขึ้นนะครับทำให้ท่านต้องกลับมาแก้ไขใหม่นะครับ แต่นะครับตรงนี้ก็จะดีนะครับ เราก็สามารถที่จะนำงานเก่านะครับมาปรับปรุงใช้ใหม่ได้นะครับ มีแนวโน้มนะครับท่านจะมีโอกาสได้ติดต่อชาวต่างประเทศนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับว่าอาจจะมีความผิดพลาดนะครับ เกี่ยวกับการเจรจาต่างๆ ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับระยะนี้เป็นระยะเวลาที่เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็พอรับมือได้นะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มต้นคุยกันนะครับกับใครบางคนนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 14 หมายเลข 11 หมายเลข 7 หมายเลข 5 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 5 หมายเลข 7 หมายเลข 11 หมายเลข 14